กิจกรรมสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสัญจรณจังหวัดระยองด้วยความยินดียิ่งนะครับ สำหรับผมเองโดยส่วนตัวและเอกชน ภาคประชาสังคมภาคประชาสังคม แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่มาร่วมกิจกรรมจากส่วนกลางในวันนี้ เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านรองอนันต์นาคนิยมท่านรองสุพจน์ ต่ออาจหาร แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้ติดภารกิจสำคัญในพื้นที่ เอ่อเรียน
โดยสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันผู้ตรวจการแผ่นดินผ่านทาง App Store หรือ Play Store ร้องเรียนทางอินเทอร์เน็ตโดยผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออมบู้ดแมน ดอท จี โอ ดอท ที เอช ร้องเรียนทางไปรษณีย์แผ่นดินมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเป็นหลัก โดยยึดหลักกัลยาณมิตรเป็นหัวใจสำคัญ มิได้มุ่งเน้นที่จะจับผิดใครมาลงโทษ โดยบูรณาการความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา ร่วมกับหน่วยงานของรัฐยังมิได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนตามหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐ เสนอเรื่องร้องเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อเห็นว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายใด มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบ ผู้ตรวจการแผ่นดินมีวาระการดำรงตำแหน่ง เจ็ด ปี ซึ่งดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว หน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่และอำนาจในการเสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีการปรับปรุงกฎหมาย ทำไมต้องมีผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอันเกิดจากความไม่เป็นธรรม ขจัดความเหลื่อมล้ำ อำนวยประโยชน์ให้แก่ประชาชนอย่างทัดเทียม และลดภาระที่เกิดขึ้นกับประชาชนโดยไม่จำเป็น รวมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งของธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นในหน่วยงานรัฐ เพื่อประโยชน์
กราบขอบพระคุณท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน และก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ แล้วก็ท่านเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการ
จังหวัดระยองในลำดับที่ ห้าสิบหก นะครับดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดระยองตั้งแต่ปี ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ส่วนข้อมูลรายละเอียดของจังหวัดระยองนะฮะผมขออนุญาตนะฮะที่จะละไว้สาเหตุที่ละไว้เพราะว่าถ้าดูบนทำเนียบผู้ว่าราชการความทุกข์ร้อนและให้คำปรึกษาแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านก็ได้กรุณานะครับนำปัญหาของจังหวัดระยองนะฮะมา พูดคุยแล้วก็ให้ข้อคิด